สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังพยากรณ์อากาศ สิบ วันข้างหน้าระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด กันยากับนุ้ยกันค่ะ วันนี้ฝนยังคงตกต่อเนื่องในช่วงบ่ายช่วงค่ำเกือบทุกภาคค่ะ ยกเว้นภาคอีสานนะคะ ฝนลดลง แต่ก็จะกลับมาตกช่วงค่ำค่ะ จากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด กันยานะคะ ฝนยังดีต่อเนื่องยาวไปเลยนะคะ ในวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กันยายน บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้ ทำให้ร่องมรสุมลงมาพาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออก ประกอบกับลมมรสุมมีกำลังแรงขึ้นและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตัวตามแนวร่องเข้าภาคอีสานตอนบนค่ะ ทำให้มีลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ส่วนภาคอื่นๆด้านรับลมนะคะ ฝนเพิ่มขึ้นได้ทั้งวัน ฝนประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งอาจทำให้มีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้บางพื้นที่ตามภาคต่างๆนะคะ โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนและที่ลาดเชิงเขาค่ะ ส่วนวันที่ สิบสอง กันยาพายุโซนร้อนโกนเซินนะคะ มีการดูดความชื้นค่ะ ซึ่งจะทำให้ฝนลดลงช่วงแรกเกือบทุกภาคนะคะ และในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยา ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคอีสานตอนล่าง และพายุโซนร้อนโกนเซินนะคะ ซึ่งขณะนี้ก่อตัวแล้ว ได้ก่อตัวที่ทะเลจีนใต้ และเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมอีกครั้งค่ะ เข้ามาทางอีสานตอนบน ทำให้มีลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ส่วนภาคอื่นๆด้านรับลมฝนเพิ่มขึ้นนะคะ ฝนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รอบนอกนะคะ ฝนจะได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ แต่อาจทำให้มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบางพื้นที่ตามภาคต่างๆได้นะคะ โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนและที่ลาดเชิงเขาค่ะ ในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กันยา ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะคะ ก็ยังคงปกคลุม ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคกลางค่ะ ตลอดช่วงจึงทำให้ทุกภาคนะคะ มีฝนตกต่อเนื่อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ อาจทำให้มีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากบางพื้นที่ตามภาคต่างๆได้ และจะเริ่มมีพายุก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกอีกหนึ่งลูกนะคะ จึงขอให้ระวังปริมาณฝนสะสมค่ะ อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กันยาค่ะ และ สิบสามถึงสิบห้า กันยานะคะ โมเดลยังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลให้กับทุกคนเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้นุ้ยต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย